เมื่อศูนย์กลางควบคุมการเดินรถไฟชินคันเซ็นโดนขู่วางระเบิดในเส้นทางรถไฟที่กำลังจะเดินทางไปโตเกียวผู้ร้ายเรียกค่าไถ่ปลดชนวนระเบิดหนึ่งแสนล้านเยนทำให้เจ้าหน้าที่การรถไฟต้องแข่งขันกับเวลาเพื่อป้องกันเหตุระเบิดค่ะกับเรื่อง Bullet Train Explosion ระเบิดรถด่วนขบวนระห่ำเล่าเรื่องราวของศูนย์กลางควบคุมการเดินรถไฟชินคันเซ็นที่โดนขู่วางระเบิดค่ะโดยเส้นทางที่โดนขู่วางระเบิดเนี่ยคือเส้นทางที่รถไฟกำลังจะไปโตเกียวเขาเรียกค่าไถ่กับรัฐบาลนะคะหนึ่งแสนล้านเยนเพื่อปลดชนวนระเบิดแต่ว่ารัฐบาลไม่ยอมจ่ายค่ะคนในขบวนรถไฟเลยพยายามที่จะหาเงินระดมทุนกันเองเพื่อจ่ายค่าไถ่นะแต่ปรากฏว่ามันไม่ทันค่ะมันเกิดระเบิดซะก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าระหว่างก่อนการเกิดระเบิดอ่ะมันเกิดเหตุอะไรบ้างพูดเลยว่าตอนแรกอ่ะติ่งเห็น teaser แล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเราดูซีรีส์ภัยพิบัติของญี่ปุ่นมาเยอะนะคะแต่ไม่เคยดูแนวก่อการร้ายของญี่ปุ่นเลยก็อยากจะรู้มากเลยว่าเขาอ่ะจะเล่าเรื่องการรับมือการก่อการร้ายได้ยังไงอ่ะเพราะว่าญี่ปุ่นเนาะเวลาทำอะไรเขาวางแผนหนึ่ง สอง สาม สี่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจอ่ะเขาไม่ได้ตัดสินใจรวดเร็วเหมือนซีรีส์ฝรั่งอ่ะติงก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเวลามันจำกัดด้วยความเป็นภาพยนตร์อ่ะเขาจะเล่าแนวระทึกขวัญการก่อการร้ายได้สนุกแค่ไหนนะคะเพราะเขาเดิมพันด้วยเวลาแล้วก็เดิมพันด้วยเงินชอบความที่คนในรถไฟก็พยายามที่จะระดมเงินกันเองพยายามหาทางรอดกันเองโดยแบบไม่แคร์รัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยติงก็รู้สึกแบบเออมันก็น่าจะสนุกนะ ยี่สิบสาม เมษายนนี้ซับไทยที่ Netflix